ก็เรียกได้ว่ากลายเป็นประเด็นฮือฮาไปแล้วนะครับสำหรับการตีกองออกรบของทีมสาวไทยของเราครับที่จะบุกไปสะเทือนสถานถึงประเทศเวียดนามครับล่าสุดประกาศรายชื่อแบบเต็มระบบมาดูกันว่ามีใครบ้างเล่นเอาเวียดนามเนี่ยร้องจ๊ากเลยทีเดียวครับว่าโหจัดเต็มขนาดนี้กะเอาแชมป์สนามที่เวียดนามแบบไม่ต้องแข่งจบเลยมั้งนะเดี๋ยวมาดูคอมเมนต์และบทวิเคราะห์กันและตามติดกับประเด็นสุดตึงเครียดครับตู้เย็นเครียดจัดแล้วครับหลังวาด้าเดินหน้าแบนนักกีฬาวอลเลย์บอลแล้วครับเป็นไปได้ยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะครับและสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับ ก็เรียกว่ากลายเป็นอัปเดตที่น่าสนใจไปในทันทีนะครับคุณผู้ชมสำหรับทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยของเราครับในที่สุดก็ได้เดินหน้าประกาศรายชื่อออกมาเป็นที่เรียบร้อยครับการประกาศรายชื่อในครั้งนี้เล่นเอาทางฝั่งเวียดนามร้องจ๊ากเลยทีเดียวครับคุณผู้ชมเพราะอย่างที่เรารู้เราทราบครับในเดือนสิงหาคมที่กำลังจะถึงนี้ครับรายการใหญ่ที่สุดในย่านอาเซียนคือ CV League ที่จะแข่งขันกัน2สนาม สนามแรกที่ประเทศเวียดนามและสนามที่2ที่ประเทศไทยจะเป็นเจ้าภาพเนี่ยได้รับการจับตามองมากๆนะครับโดยเฉพาะแฟนๆกีฬาวอลเลย์บอลที่ต่างก็บ่นคิดถึงนะครับทีมสาวไทยชุดใหญ่ของเราเพราะหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจในการแข่งขัน VNL 2024 รอบ final นะครับแล้วก็อาจจะได้เห็นเหล่านักกีฬาของเราเนี่ยไปชิมลางในการแข่งขันรายการชิงถ้วยพระราชทานประเภทกอยู่บ้างแต่สุดท้ายครับมันก็ไม่ได้อารมณ์เท่ากับทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยชุดใหญ่ของเราครับล่าสุดสมาคมประกาศยืนยันครับจัดเต็มระบบเอาให้เวียดนามสะเทือนสถานกันไปเลยครับกับรายชื่อชุดแรกที่จะบุกไปเล่นที่ประเทศเวียดนามครับไล่เลียงตั้งแต่ตำแหน่งเซตเตอร์ของทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยของเราครับนำทัพโดยนักกีฬาป้ายแดงในลีกของสหรัฐอเมริกาอย่างชมพู่พรพรรณเกิดปราชญ์นะครับอีกหนึ่งคนก็คือนุกนิกณัฐนิชาใจแสนนะครับตำแหน่งตัว รับอิสระหรือลิเบโร่นะครับก็ยังเป็นปิยะนุช แป้นน้อยนะครับและจิรภานาหัวหนองนะครับขณะที่บอลเร็วหรือบอลสั้นของเรา middle block ก็คือหัตถยา บำรุงสุขวิมลรัตน์ธนพันธ์และทัดดาว นึกแจ้งครับหัวเสานี่ใส่เต็มสูตรเลยทีเดียวนะครับนำทัพโดยอัจฉราพร คงยศชัชชุอร โมกศรี สาสิภาพรจันทวิสูตรกันติกาแก้วพินนะครับและดลพรสิมโพนะครับคุณผู้ชมขณะที่ตำแหน่งบีหลังครับยังสูตรเดิมอยู่ครับกับผู้เล่นในลีกยุโรปที่เพิ่งเปิดตัวไปนะครับอย่างโมเมธนัชชาสุขสดและพิมพิชยา ก๊กรัมย์ครับก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งว่าทีมชุดนี้ยังไม่ได้มีการเปลี่ยนโค้ชนะครับยังใช้โค้ชยะณัฐพลศรีสมุทรนาคในการเดินทางไปเล่นที่ประเทศเวียดนามนั่นเองครั้งนี้เขาจัดกันที่เมืองหวินฟุกนะครับแข่งขันระหว่างวันที่ 2 ถึง 4 สิงหาคมนะครับโดยสาวไทยของเราเนี่ย จะออกเดินทางในวันที่ 31 กรกฎาคมด้วยสายการบินแอร์เอเชียนะครับเดินทางไปไม่ไกลกันครับเพราะว่าไปสู่ฮานอยแล้วก็เดินทางไปยังเมืองที่เขาจัดการแข่งขันงานนี้หลังจากมีการประกาศรายชื่อออกมาเนี่ยเรียกได้ว่าทางฝั่งเวียดนามเนี่ยฮือฮาสุดๆครับร้องจากเลยทีเดียวครับเรียกได้ว่าแต่ละคอมเมนต์ในสังคมโซเชียลของเวียดนามพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าโอ้โหนี่ไทยจะจัดหนักจัดเต็มไม่ให้เวียดนามได้ผุดได้เกิดเลยเหรอหรืออีกคอมเมนต์ฝั่งเวียดนามบอกชัดเจนว่านี่มันคือการล้างแค้นให้กับทีมเยาวชนของทีมชาติไทยในจีนชัดๆเลยแต่ประเด็นที่ถูกพูดถึงมากที่สุดเลยทีเดียวก็คือตอนนี้นะครับเวียดนามเป็นกังวลหนักมากๆสำหรับศักยภาพของทีมชุดใหญ่พวกเขาครับเพราะว่าณตอนนี้เนี่ยตัวผู้เล่นคนสำคัญอย่างโฟทีเนี่ยไม่ได้เล่นในรายการซีวีลีกแน่ๆนะครับความหวังก็ตกไปอยู่ที่ตู้เย็นนะครับที่ณตอนนี้เนี่ยตู้เย็นเองก็เจอกับสถานการณ์ที่ค่อนข้างจะกดดันนะหลายฝ่ายในวิเคราะห์อย่างชัดเจนเลยว่าการแข่งขันซีวีลีกที่ประเทศเวียดนามเป็นเจ้าภาพเนี่ยน่าจะยังมีชื่อของตู้เย็นในการเป็นกำลังหลักสำคัญนะครับแต่ว่าที่ประเทศไทยเนี่ยอาจจะมีการถอนตัวนะอันนี้เป็นข่าวลือที่ออกมาแต่ก็อย่างที่บอกครับว่าพอทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยของเราจัดหนักจัดเต็มขนาดนี้นะครับหลายฝ่ายก็เห็นตรงกันเลยว่ายังไงเวียดนามไม่น่าจะต่อกรกับทีมไทยได้อย่างแน่นอนแล้วมันก็ทำให้ณปัจจุบันนี้ครับสถานการณ์ของการที่จะขับเคี่ยวกันคว้าแชมป์ในสนามแรกเนี่ยเวียดนามเนี่ยเหมือนจะถูกปรับลงมานะครับเป็นรองกว่าอินโดนีเซียแล้วด้วยซ้ำเลยทีเดียวแล้วยิ่งเจอกับข่าวใหญ่ล่าสุดครับซึ่งมีผลกระทบกับนักกีฬาตัวหลักของเขาอย่างเต็มๆอย่างตู้เย็นนะครับหรือข้าวหลามนะครับรวมไปถึงที่เรารู้จักกันดีในโลกโซเชียลอย่างปืนใหญ่คู่ข่าวนี้เครียดจริงครับ หลังจากมีอัปเดตที่น่าสนใจจากการแข่งขันโอลิมปิกเกมที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสนะครับเมื่อล่าสุดครับคุณผู้ชมมีหนึ่งในนักกีฬานะครับ middle block ตัวเก๋าของสาธารณรัฐโดมินิกันครับถูกหั่นชื่อออกจากทีมชุดโอลิมปิก 2024 เล่าแบบนี้ก่อนนะครับ สาเหตุที่โดนหั่นเนี่ยเพราะเธอเนี่ยถูกองค์กรต่อต้านสารกระตุ้นโลกหรือวาด้านะครับ พิจารณานะครับไม่ให้ลงแข่งขันหลังจากว่ามีการตรวจผลโดปเป็นบวกครับคุณผู้ชมอย่างที่บอกนะในโลกของวอลเลย์บอลเนี่ยเรื่องของการตรวจเรื่องความชัดเจนตรวจโดปตรวจสารกระตุ้นเนี่ยนะครับมันค่อนข้างยากมันเป็นการสุ่มซะมากกว่านะครับแต่ตอนนี้ปัญหาในวอลเลย์บอลก็คือเราเห็นข่าวของตู้เย็นอยู่เนาะที่มีกรณีของทั้ง สมาคมกีฬาวอลเลย์บอลไทยนะครับหรือแม้กระทั่ง AVC เองนะครับที่ดูแลกำกับนะครับบริหารในด้านเอเชียที่มีการเรียกร้องไปถึง FIVB ให้มีการตรวจเรื่องนี้ชัดเจนหน่อยเกี่ยวกับนักกีฬาทางฝั่งของเวียดนามเนี่ย เรื่องนี้ดูจะเงียบไปแต่อย่างที่บอกพอมาแข่งขันในกีฬาระดับสากลอย่างโอลิมปิกเขาไม่ยอมนะครับเพราะว่าวาด้าเองช่วงหลังก็มีบทบาทเยอะไม่ใช่แค่วงการวอลเลย์บอลนะโดนกันทั่วหน้าครับทุกวงการยกน้ำหนักฟุตบอลอะไรก็ตามที่ไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับการใช้สารกระตุ้นสำหรับโลกของกีฬาเนี่ยโดนหมดนะครับรายงานบอกว่านักกีฬาคนดังกล่าวอย่างอีสเมเจียเนี่ยถูกสุ่มตรวจโดปนะครับระหว่างลุยศึกก่อนที่เธอเนี่ยจะใช้ยาขับปัสสาวะอย่างฟูโรซีไมด์นะครับซึ่งเป็นสารต้องห้ามนะครับแล้วก็ทำให้ผลตรวจในครั้งนี้มันออกมาเป็นบวกก็เลยทำให้อีฟเมเจียครับต้องถูกแบนจากการแข่งขันนะตัวนักกีฬาเองก็ออกมาบอกในความรู้สึกแย่แล้วก็ผิดหวังในตัวเองมากฉันไม่เอาใจใส่ตัวเองไม่ตรวจสอบให้ดีส่งผลให้การตรวจออกมาแบบนี้ฉันเนี่ยเป็นคนซื่อสัตย์นะและทำงานหนักมาโดยตลอดชีวิตฉันไม่เคยใช้ยานั้นเป็นการเพิ่มสมรรถนะทางกายของฉันเด็ดขาดซึ่งผลแบบนี้นะครับจะทำให้เมเจียเนี่ยพลาดลงแข่งขันโอลิมปิกครั้งที่3ของเธอหลังจากที่ลอนดอน 2012 โตเกียว 2020 เนี่ยเธอก็เล่นให้กับโดมินิกันนะครับผลตรวจโดปเรื่องนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่เป็นกรณีที่เกิดในโอลิมปิกเกมอย่างเดียวเท่านั้นครับเพราะว่าณตอนนี้มันกลายเป็นเอฟเฟกต์ที่ทำให้วงการวอลเลย์บอลเวียดนามออกอาการเครียดครับคุณผู้ชมเมื่อมีรายงานออกมาแบบนี้หนึ่งในนักกีฬาที่ถูกต้องสงสัยหนักมากๆนะครับนั่นก็คือในส่วนของตู้เย็นกับกรณีเรื่องของการโดปนะครับหรือการปรับกินยาฮอร์โมนต่างเนี้ยเนี่ยมันคือเข้าข่ายทั้งหมดและเรื่องนี้กำลังกลายเป็นที่พูดถึงอย่างวงกว้างเลยทีเดียวว่า สาเหตุสำคัญที่ตอนนี้ ตู้เย็นอยู่ในการที่ค่อนข้างเครียดเลยทีเดียวนะครับไปแข่งระดับนานาชาติถ้าเป็นกรณีที่ต่างประเทศเนี่ยจะเห็นหลักฐานชัดๆหลายอย่างก็คือเธอก็มักจะไม่ค่อยได้ลงสนามแบบเต็มเกมแล้วหนึ่งนะครับหลายคนบอกว่าเอ้ยก็ไปแข่งกับเด็กจะไปลงเต็มทำไมนะครับอย่างที่บอกว่าระดับกัปตันทีมเนี่ยไม่มีอะไรต้องกังวลครับแต่ว่าภาพต่างๆก็มีการสื่อออกมาทั่วโลกนะครับแถมเท่านั้นไม่พอนะครับจากกรณีนี้เนี่ยมันก็เลยทำให้หลายฝ่ายค่อนข้างมั่นใจนะครับว่าการแข่งขันซีวีลีกที่ประเทศไทยจะเป็นเจ้าภาพนะครับมี การคาดการณ์ว่าไทยเองเนี่ยก็อาจจะร่วมมือกับวาด้าในการตรวจสอบเรื่องนี้ก็เลยทำให้เคสของตู้เย็นเนี่ยกลายเป็นประเด็นเครียดนะครับวาด้าเอาจริงนะครับแล้วถ้ามีการตรวจสอบกันจริงๆเนี่ยมันไม่ได้แค่ขายหน้าแค่ในประเทศเท่านั้นนะครับมันยังขายหน้าย่านอาเซียนนะครับเพราะว่าอาเซียนเองก็เคยมีเคสแบบนี้เกิดขึ้นมาแล้วดังนั้นเนี่ยเรื่องนี้ก็จะจับตามองไม่น้อยเลยทีเดียวนะถือว่าเป็นอัปเดตใหญ่ประจำวันนี้นะครับสำหรับสถานการณ์ของทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยคราวนี้วกกลับมาถึงความพร้อมของทีมสาวไทยของเรากันหน่อยนะผมก็ยังเชื่อมั่นนะว่าทีมสาวไทยของเรายังคงแข็งแกร่งเหมือนเดิมและผมเองเนี่ยต้องบอกคุณผู้ชมว่า อย่าไปโฟกัสแค่เวียดนามเท่านั้นนะครับหนึ่งชาติวันนี้ที่อันตรายและดูดีขึ้นมาแข็งแกร่งขึ้นมาแบบเหลือจะเชื่อเลยก็คืออินโดนีเซียแน่ๆครับหลังจากได้โค้ชชำนาญดอกไม้เข้าไปเป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนมีขุมกำลังที่ประกาศรายชื่อออกมาแล้วอย่างเมกาวตีเนี่ยผมเชื่อเลยซีวีลีกรอบนี้เดือดมันอย่างแน่นอนดีไม่ดีเนี่ยเวียดนามอาจจะหล่นเป็นที่3ในบางสนามด้วยซ้ำนะครับนะก็มาดูกันให้ดีแล้วก็จับตาดูโค้ชยะด้วยครับนะโค้ชยะจะสามารถนำพาทีมสาวไทยคว้าแชมป์ทั้ง2สนามนะครับเป็นมาตรฐานได้อีกหรือไม่อันนี้ก็น่าสนใจว่าจะเป็นยังไงนะครับแล้วก็เดี๋ยวต้องมาเกาะติดด้วยว่าถ้าโค้ชยะทำต่อจากนี้ซีบีลีกจบเนี่ยใครจะเข้ามารับช่วงต่อในการทำทีมวอลเลย์บอลหญิงหรือโค้ชยะจะคุมยาวๆก็ต้องมาดูกันนะครับคุณผู้ชมนะและนี่ก็คือเรื่องราวของอัปเดตวอลเลย์บอลประจำคลิปคอนเทนต์ตัวนี้นะครับคุณผู้ชมที่ฟังมาถึงณจุดๆนี้คิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแบบจะหนักจะเต็มกันได้เลยนะครับแล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์เหมือนเดิมชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับคลิปนี้ผมลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ